มาครับเพื่อนๆมาต่อเลยนะรีวิวเจ้าเครื่องตัดหญ้านะครับ2จังหวะเครื่องโคตรแรงราคาโคตรถูกนะครับเดี๋ยวจะไปจัดตรงนี้นี่เห็นไหมครับทุกคน เอาตรงนี้นะครับให้ดูประสิทธิภาพนะครับให้ดูประสิทธิภาพนะครับใครที่ยังไม่ดูนะเดี๋ยวพี่เซนจะตัดให้ดูว่าเครื่องมันแรงจริงไหมมันทำงานหนักได้จริงไหมนะครับนี่การันตีก่อนจากด้านหลัง ตัดมานะครับน่าจะประมาณสักครึ่งไร่กว่าๆแล้ว นะครับว่างปะ โคตรเหนื่อยยังเหนื่อยอยู่เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวไปลุยงานกันต่อเลยครับ เพื่อให้เพื่อนๆไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวคลิปยาวไป เนี่ยเป็นไงเพื่อนๆเรียบร้อยฮะดูนี่เป็นไงเอี่ยมไหมนี่เป็นไงทุกคนเห็นปะ โคตรเอี่ยมโคตรแรงแรงไหมครับหลังจากที่ดู คลิปวิดีโอไปแรงใช่ไหมครับแรงเครื่องแรงกำลังดีนะครับแล้วก็ราคาโคตรถูกที่อยากจะบอกตรงนี้แหละราคามันถูกจัดๆนะเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วนะยังคิดอยู่เลยราคาขนาดนี้จะใช้งานดีเปล่าวะตอนซื้อมาทีแรกนะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าใช้งานมาเป็น2ปีแล้ว นะครับเดือนหนึ่งถ้าหน้าฝนตัด3ครั้งนะครับที่พื้นที่1ไร่ นะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ตัด รอบละเดือนละครั้งถึง2ครั้งนะครับก็ใช้งานมานะ2ปีก็ยังไม่พังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็ท่านเพื่อนสนใจนะครับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ